สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Sansanee Lunkraphee นักศึกษาชั้นปีที่ 4 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษาค่ะ ได้เข้ารับการฝึกสหกิจศึกษาที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต 1 จังหวัดขอนแก่น สำนักประชาสัมพันธ์เขต 1 ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2503 เป็นตัวแทนของกรมประชาสัมพันธ์ เพื่อทำหน้าที่บริหารงานสื่อวิทยุและสื่อโทรทัศน์ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือในส่วนของภูมิภาคของกรมสำนักประชาสัมพันธ์เขต 1 ขอนแก่น คือสำนักประชาสัมพันธ์ 11 จังหวัด ทำหน้าที่เผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร และงานในการประชาสัมพันธ์ ในจังหวัดที่รับผิดชอบ สำนักประชาสัมพันธ์เขต 1 เป็นองค์กรระดับภูมิภาค ด้านการประชาสัมพันธ์และการสื่อสารมวลชน เพื่อให้ประชาชนมีโอกาสเข้าถึงข้อมูลข่าวสารในการพัฒนาคุณภาพชีวิต และมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนค่ะ ในระหว่างการฝึกสหกิจศึกษา มีหน้าที่รับผิดชอบในการผลิตอินโฟกราฟิก ซึ่งจะได้รับหัวข้อตรงมาจากกรมประชาสัมพันธ์มายังสำนักประชาสัมพันธ์เขต 1 เพื่อทำการประชาสัมพันธ์ลงในเพจ Facebook ผู้ใหญ่ลีตีกลอง เป็นเพจ Facebook ที่อยู่ภายใต้ความดูแลของสำนักประชาสัมพันธ์เขต 1 ฝ่ายแผนงานและพัฒนางานด้านการประชาสัมพันธ์ค่ะ และในระหว่างการฝึกสหกิจศึกษานะคะ ได้มีหน้าที่รับผิดชอบอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งก็คือการรับส่งหนังสือเอกสารราชการค่ะ มีหน้าที่คอยรับหนังสือราชการจากเขตพื้นที่ที่ดูแลทั้งหมด 11 จังหวัด ที่ส่งหนังสือมายังฝ่ายแผนงานและพัฒนางานเพื่อการประชาสัมพันธ์ในการขอเบิกจ่ายงบของโครงการต่างๆ ที่อยู่ภายใต้ความดูแลของ ฝ่ายแผนงานและพัฒนางานเพื่อการประชาสัมพันธ์นะคะ รวมทั้งตรวจสอบความถูกต้องของหนังสือราชการว่าเขียนถูกต้องและมีตัวอักษรใดผิดพลาดหรือไม่ค่ะ ค่ะ และหน้าที่สุดท้ายในการฝึกสหกิจศึกษาครั้งนี้นะคะ คือการจัดเตรียมเอกสารโครงการต่างๆ ในแต่ละเดือน เช่น การตรวจสอบตัวชี้วัดของโครงการในปีงบประมาณ 2563 และการเตรียมเอกสารในการประชุมต่างๆ ที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลาการฝึกสหกิจศึกษาครั้งนี้ค่ะ ค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการฝึกสหกิจศึกษาครั้งนี้นะคะ ได้เรียนรู้การออกแบบการผลิตอินโฟกราฟิก และการพัฒนางานด้านการประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานราชการ ได้เรียนรู้การจัดโครงการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมเอกสารในการประชุม การตรวจสอบความถูกต้องของเอกสาร และการหาตัวชี้วัดของโครงการต่างๆ ค่ะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมการทำงานในองค์กร การปรับตัวเข้ากับผู้อื่น และการทำงานภายใต้ความกดดันค่ะ ค่ะ หัวข้อภาคนิพนธ์จากการฝึกสหกิจศึกษาครั้งนี้นะคะ คือการผลิตอินโฟกราฟิกเพื่อการประชาสัมพันธ์สำนักประชาสัมพันธ์เขต 1 กรมประชาสัมพันธ์ค่ะ ที่มาและความสำคัญของ โครงงานครั้งนี้นะคะ อินโฟกราฟิกเป็นการนำข้อมูลความรู้มาสรุปเป็นสารสนเทศในลักษณะของแผนภาพ ซึ่งจะประกอบไปด้วยสัญลักษณ์ กราฟ รูปภาพ เพื่อแสดงข้อมูลที่ซับซ้อนให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น สำนักประชาสัมพันธ์เขต1ได้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารขององค์กรหรือนโยบายรัฐ สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ทุกที่ทุกเวลา ทั้งนี้บุคลากรหรือเจ้าหน้าที่ ภายในสำนักประชาสัมพันธ์เขต1บางส่วนยังขาดความเข้าใจในการพัฒนาการผลิตอินโฟกราฟิกรูปแบบต่างๆ ตามหลักการพื้นฐาน จากที่ผู้ศึกษาได้ศึกษาในการฝึกสหกิจฝ่ายแผนงานและพัฒนางานเพื่อการประชาสัมพันธ์สำนักประชาสัมพันธ์เขต1ผู้ศึกษาได้รับผิดชอบหน้าที่ในการผลิตอินโฟกราฟิกเพื่อการประชาสัมพันธ์ทำให้ผู้ศึกษาได้ทราบถึงปัญหาการขาดความเข้าใจที่ถูกต้องในการผลิตอินโฟกราฟิก เพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการผลิตอินโฟกราฟิก และเพิ่มช่องทางในการประชาสัมพันธ์ ให้เข้าถึงผู้คนได้มากขึ้น ผู้ศึกษาจึงเลือกศึกษาในประเด็นนี้ เพื่อทำการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในการผลิตอินโฟกราฟิก เพื่อการประชาสัมพันธ์ของสำนักประชาสัมพันธ์เขต1ค่ะ ค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงงานครั้งนี้นะคะ คือ เพื่อผลิตอินโฟกราฟิกเพื่อการประชาสัมพันธ์สำนักประชาสัมพันธ์เขต1ค่ะ สรุปผลการศึกษา การผลิตอินโฟกราฟิก เพื่อหารูปแบบการผลิตอินโฟกราฟิก ภาพ สี และการวางองค์ประกอบที่เหมาะสมกับหัวข้อนั้นๆ ซึ่งสรุปได้ว่ามี 3 รูปแบบจากทั้งหมด 7 รูปแบบ ที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต1นิยมใช้มากที่สุดคือ 1. รูปแบบเน้นการให้ข้อมูล 2. รูปแบบเน้นข้อมูลเป็นข้อๆ และ 3. รูปแบบเล่ากระบวนการทำงาน ซึ่งข้อมูลตรงกับแบบประเมินที่บุคลากรในสำนักประชาสัมพันธ์เขต1ได้ทำการประเมิน และสอดคล้องกับการผลิตสื่ออินโฟกราฟิกเพื่อการประชาสัมพันธ์ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2564 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 ซึ่งได้ผลิตอินโฟกราฟิกเพื่อการประชาสัมพันธ์ทั้งหมด 39 ชิ้น ซึ่ง 3 อันดับที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต1นิยมเลือกใช้ในการผลิตอินโฟมากที่สุดคือ รูปแบบการเน้นการให้ข้อมูล รูปแบบเน้นข้อมูลเป็นข้อๆ และรูปแบบการเล่ากระบวนการทำงานเช่นเดียวกัน และมีผู้แสดงความคิดเห็นทั้งหมดจำนวน 4 คน โดยผู้ประเมินได้ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับการปรับปรุงตัวอักษร การจัดวางองค์ประกอบให้เหมาะสมมากยิ่งขึ้น รวมทั้งการเพิ่มจุดเด่นและเพิ่มสีสันลงไปในชิ้นงาน ทั้งนี้ผู้วิจัยได้ตระหนักถึงความสำคัญของการประเมินและความคิดเห็นของผู้ประเมิน จึงนำข้อคิดและคำติชมต่างๆ ไปปรับใช้ในการผลิตสื่อในภายภาคหน้าค่ะ ค่ะ จากประสบการณ์ที่ได้ฝึกสหกิจที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต1ครั้งนี้นะคะ ดิฉันได้ประสบการณ์มากมายในด้านการทำงาน ในด้านการทำงานในสำนักงาน และการทำงานร่วมกับผู้อื่นภายใต้แรงกดดันค่ะ และได้เรียนรู้กระบวนการทำงานในการทำงานในระบบราชการ และสุดท้ายนี้ ขอขอบคุณสำนักประชาสัมพันธ์เขต1ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ในการฝึกสหกิจศึกษาครั้งนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ